โครงการทางรถไฟลาวจีนยินดีตอนรับอทษคนผู้ชมตอนนี้กี่หน่อยก็กำลังสิภาท่านผู้ชมเลาะเบิงตามแล้วเส้นทางรถไฟลาวจีนอยู่ที่เขตนอกนอกซานเมืองของนครหลวงเวืองกันเนาะท่านผู้ชมอย่าลืมเป็นกําลังใจให้กี่หน่อยเด้อดวยการกดซับสไคร์หอว่ากดไลค์กดแชร์ให้กีหน่อยเน้่ เด็กกินวันสิบห้าทานต้นสมเลาะเบิ้องไอจุใจไปได้ในคลิปนี้ท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เขาก็ออกมาอยู่เขตแถวนอกๆแล้วนนี่นะแถวทีวทดแต่ทางจะไปเมือง,อง,ง,ง,งกัดเซน้าเส้นทองต่างๆเหล่ท่านผู้ชมเด็กกินวสิเสี้ยพารบรรยาก,กาศให้เบิ่งเบ้อเอาละตอนนี้เขาก็เลยมายืนอยู่ที่ต่อหน้าเส้นทางที่จะเข้าสู่โครงการก่อสร้างทางรถไฟลาวจีน เดี๋ยวกินหนอยสิพ่าท่านผู้สมขี้รียบตามขางเส้นทางรถไฟลาาจีนเอาแล้วตอนนี้มันก็สิบเป็นอีลูกคุกคักไปไหน่อยหนึ่งลหท่านผระสมแต่ว่ากระมวลดีแล้วผู้ชมลูกคุกคักลูกคุกคัก ก่อนเท่าจะได้แนว่ดีเท่ากับตองตกคุ้มแน่น่ะทานมันส้มมดเป็นยังสบายนะ่ะ จอรนผู้ส้มเส้นทางอีรุคคุกคักอยู่ตอนนี้กรมเมนเส้นทางที่เพิ่นในตัดไม่เพื่อลําเลียงขนส่งเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้รสางในการก่อสร้สางเส้นทางรถไฟลาวจีนนั่นเองท่านผู้ส้มโบแมนเส้นทางเที่ยวเอออต่ประการใดดอกแต่ว่าเป็นเส้นทางเฮ็ดเพื่อโครงการหนีโดยเฉพาะ จเจ้าเถิงเส้นทางสีอิรุคุคักแต่ขอให้ท่านผู้สมติดตามเบิงคลิปนี้จนจบเอ้อเพราะว่าขี้หน่อยสิผ้าเตเบิร์นบอนลแลวต่อหรือว่าบอนซับเปลี่ยนล่างของรถไฟนั่นเองเสียงว่าแต่เส้นทางนี้เขาไปหาบอนจุดนั้นกับไก่พอสมควรซะนั่นเพื่ออยากให้ท่านผู้ส้มในฮับผู้เกี่ยวกับการก่อสร้างแต่ละจุดไปจนหอวจุดนั้นว่าเป็นอย่างไรมีอย่างไรน,นะท่านผู้สม ส่วนเส้นทางรถไฟเล่าจีนอยู่จุดเขตนี้ตามที่คิดหน่อยได้สังเกตที่รถมาค่อนข้างว่าใกล้เติบน,นะก็เห็นได้ว่าทุกอย่างเกือบฟาเฟกโดยเฉพาะแมนตู้หัวกันอยู่วันขอบเส้นทางรถไฟแต่นอกจากนั้นก็ยังมีเสาไฟฟ้าที่เคียงคู่กันไปตลอดเส้นทาง จากทันผู้ชมอยู่ที่จุดเขตนี้โดยส่วนใหญ่หนเนีเ่ยมันเป็นเห็ดเป็นเสาขึ้นแต่ว่าบางบอนก็มันเป็นคูนดินขึ้นก็แล้วแต่แต่ละจุดแต่ละบอลของหนาดนินน่ะนะนอกทานพู้ชมซึ่งว่าถาวรนหนที่ว่าเป็นดินที่ค่อนคน้างว่าโกนนีผู้หรือว่ายังไงเป็นดินที่ค่อนคน้างโกนท้องให้ทงหน้าต่างๆอย่างสีเพลนกกจ้า เห็ดเป็นเสานางที่ท่านผดซ่วมเห็นนี่แหละ เจ้าตอนนี้กีหน่อยก็อยู่ที่นครดวงเวิงจันทร์นี่นะท่านผู้ชมซึ่งว่าห่างจากตัวเมืองนครดวงเวิงจันทร์ออกมาประมาณ60กิโลเมตรแต่ซึ่งว่าเส้นทางนี้จะมีบอนจุดแล้วซับเปลี่ยนรางรถไฟแล้วก็กีนนอยกสิศปาท่านผู้ชมไปเบิ่งอยู่จุดเขตนั้นแต่กีนน่อยขอเอาภาพบรรยากาศหรือว่า พงก,การก่อสร้สางนับต้แต่จุดเส้นทางเขามาจนหอดทุหระบอนทีป่อไม้เข้าจะไปนั่นก็คือบอนซับเปลี่ยนตามกฎไฟนั่นเตแต่ผู้ชม เจ้าเห็นไดวายุดยุดเขตนี้แมนว่าพินมีแต่เห็ดเป็นเสาตลอดเลยเกือบแทบห้าบอลจะเอาดินทมหนักแต่กับผู้ว่าระวางคูนดินผมกับเห็ดเสาตัวไหมันเปลอ่งงบไากว่ากันแต่งบก็บสำคัญดูวันนี้ไรอันนี้บูู้่แต่แทบเด้อ,อ,เ,อ,อเรื่องนี้มีแต่บา ทานได้หูกับล่องเดาเอาเอ่ง <laughs> ตะตอนนี้เริ่มมีวีเวลคือว่าไก่จะหอดบอลซับเปลี่ยนรางรถไฟแ่ะเพราะว่าเห็นรถเค็นรถโยกมาโยกสิงนักนักอยู่จุดนี้แต่ก็ยังมีรถเขาอ,ออกอีกซึ่งว่ารถนี้เขาอ,ออกนี่ก็คือซีเมนเป็นรถของชาวบาก ตามเบิรงเลยแมนเป็นบล็อกอันใดอันหนึ่งแล้วนี่นะแต่บมคูบอกว่าเป็นบล็อกอยังมาเพิ่นใส่เพื่อนยังเอาไปต่อท่านผู้สมนี่แหละสองกินหน่อยชาแนล กับไข่ไคือเป็นแบบเอเวนเจอร์ประจนภัยนอกธรนมู้มอยากให้เห็นทุกช็อตทุกมุมทุกยังของโครงการก่อสร้างบอดีดีกับบอดีเห็นนอะอยู่ที่ประเทศลาวแต่กีน้หน่อยเกิดมา,ากับบกเคยเห็นจะมีรถไฟความไวสูงหรือว่าความไวปานกลางแบบนี้จากเทื่อขาก็มาเริ่มในจุดตอนนี้ ซึ่งมัตตะกอนตะก,กี้อัธิลาเฮาก,ก็เคยมีรถไฟได้ทันผู้ชมโบเวนโบม,มีทันได้ที่เคยเดี๋ยวไปแถวเขตผักไตโดยสพาะอยุ่พุ่นแหละแถวเขตดอนเดดดอนไส้อย่างต่างๆจะมีหัวรถไฟแต่ข้าวสมัยอนาธิคมฝรั่งเศสเป็นก่อนไมีการก่อสร้างรถไฟอยู่จุดเขตนั้นอาล่ะทันผู้ชมสำหรับทันได้ที่มีความสนใจอยากไปท่องเที่ยว กระเซิร์นเนอไปเบิ่งได้อยู่แถวเขตดานะัใต้นั่นก็คือแขวงจมปาซักอยู่ที่เมืองโค้งนั่นเองครับผู้ชมไปกระทามรถแล้วทามขาเจ้าอยู่ขีดนั่นเข้าเจออเ้าจหวูวัดเอกว่าบอนหัวรถไฟเก่าๆแต่ข่าวสมัยอาณาธิคมฝรั่งเศษนั่นอยู่จุดไหนกิ่หน่อยกระบุเคยไปยักเถื่อหรอกตามทีได้ยินงขาเจ้าว่าตะขี้เหื่อขามไปเพื่อว่าไปหาดอนนั่นเองครับผู้ชม แต่ว่าอยู่ทีเมื่อโค้งแท่แมะเมนเพิ่มมีขัวเป็นที่เหยียบ้อยแล้วในนี้นะเป็นขัวกวางไงถื่ว่าคนขาบว่างามขนาดเนาะประมาณนั่นแหละแต่กตัวมาอีกหลายปีก็มีรถไฟขาดคลองนน่นก็คือ รถไฟเาวไทยนั่นเองทั้งปวงซึ่งว่งาเป็นรถไฟธรรมดาที่มาขนส่งสินค้าหรือและผูโดยสารขาของอยาอไปมาหาซูกันจุดเขตน้องค่ายขาดมาหาทีทฐานะาแรงของนคนนุิงจันในวัาช่วงนี้กันยุดสงัดย่อนการระบาดของพญยานั่นเอง แน่นอนถ้าพญาตผ่าน้ลไปก็จะออกมาแลนคือเก่าะนะท่านผู้ชมึ่งมหอดปัจจุบันนี้ฮอกก็มีโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟดาวจีนรถไฟแห่งอนาคตถี่ว่าเป็นรถไฟความไววสูงหรือว่าปานกลางก็ะไ้เพราะว่าการออกแบบแลนแมน1น0กิโลเมตรต่อสมโมกโดยเฉพาะหยุดที่สันผู้ผู้ขตผู้และการย,ยุ่ที่ทงเพียง พอดสองหอยกิโลเมตรต่อสุมโมกับธรรมดาเราามผู้ก็ต้องขี่รถเบิงเนาะต้องขี่รถเบิงครับลอยกิโมตรสโมเอือสองอกิโเมตรตุ่มโมลามันไวสาปานใดกัประมาณนั้น,นะผูออ้ชมสำหรกินน่อยเราดีนะอุยอ้ยมันตาพวกกระเด็นนน่ยาน ตอนนี้เขาก็อยู่แถวเขตกูดังอาจจะเมนเป็นห้วงงานอันแรึหนึ่นงในาทีว่าบนเขาในโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟทาจีนจุดๆเขตนี้ ตอนนี้เขาก็ไกลเจ้าหอดบอนจุดมาให้ปลายทางที่เราจะไปมานี่นก็คือจุดซับเปลี่ยนแล้วเส้นทางรถไฟเผื่อว่าจะมวงหนาออกไปแต่ละเส้นแต่ละซ้ายแต่ละเถียวนั่นเองเจ้าเฮนนใ่บอธมส้ม ซึ่งว่าอยู่ทวงใหท้ทงหน้าเพื่อนก็จะเหตุเป็นเสาในโครงการเส้นทางรถไฟเหตุเป็นเสาเอาเนาะโดยส่วนใหญ่กับเมนเสาแต่กาโบเดเมนเป็นคือได้หลายคนที่เพิ่งบอกว่าอยู่สมเบื้องขางทางเส้นทางรถไฟเมนจีนจะเอาดินอน,นั้นเอาดอนประมาณนั้นมันโบเมนความจริงเ้อไพบูฮูกับยาสิฟาเาเบาดดาทรงเดชเอาสาเนาะมาเบื่องตัวจริงเอาสาแล้วก็พยายาม ศึกษาขนขั่วเบื้องข้อมูลความจริงมาเป็นแนวหดอันนี้กินหน่อยเองมาเบื้องตามตัวจริงแทนเันโมเมนแบบนั้นซึ่งว่าบอลได้ทีว่าพันล้อมพันล้อมขั่วคือบอลจุดทีว่าลักษณะแบบเป็นพองขวยหรือว่าเป็นบอลขั้วประมาณนั้นแหละอันนี้คิาก,กับเขาใจหรอว่าพันล้อมเพื่อยัง้งคันเป็นจุดเขตนั้นแต่ว่าจุดตรงไหนตรงหน้าเป็นก็เห็ุเป็นเสาแบบนี้แหละทานกระซຽแต่กระซข้างทางเป็นกบบระบี่ยนล้อมขั่วยัง้ง เนื้อที่ที่ว่าจะเปลืองดินดอนตอนหยาของบริเวณพัทโซนหรือว่าไฮน้าต่างๆกับบริเวณหลายในนอ่นเมื่ออยากพัฒนามม่ก็ต้องมีจุดใตจุดเสียแต่กินหน่อยคิดว่าอนาคตจ,จ,จุดใตน่ะจะร้ายกว่าจุดเสียขอให้เพิ่นไปถังจุดไม้ไปลายทางแห่งนั้นเพื่อจอกให้ประเทศลล่าด้วยพาะเมนพัทสนุลนล่าหรือยูดีกินดีอิ่มน้ำสํำราญรายกา ไายวิทย์ประเทศจากห่วยพัฒนามาสู่ประเทศกำลังพัฒนาฐานข้สม เจ้ามือนี่ทองฟ้ากัดเจมใสปโปรตดโป้งดีถือว่าปินใจให้กี่หน่อยในการถ่ายทำคลิปเห็ดคลิปในเมออนี่เพื่อท่านผู้ชมทุกท่านได้ครับผู้ได้ไเห็นภาพอาจจะเป็นสันๆังเนื่องในน้อยหนึงย้อนว่าเส้นทางบนกี่หน่อยกําลังขับรถอยู่นี่มันมีเป็นคุ้มเป็นก้อนหินใหญ่ประมาณนั้นท่านผู้ชม เอาละตอนนี้กีน้อยก็ไปแบบโซโลโมชั่นเพราะว่ามีคอมเมนต์ของท่านผู้ชมเพื่อน,นตำหนิติส้มของมาว่าสวงพันมากีน้อยเองอย่าขับรถไวโพดฉะนั้นจะเห็นไห้บริเห็นยังประมาณนั่นแหละแล้วโอเคสําหรับมันนี้กีน้อยกับคอยสโ,โลโมชั่นในท่านผู้ชมเหนเบิ้งอีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นทางมันเป็นอีลุกคุกคักเอาจะได้เอาการติดตามมึงไปนล้วกันสูสๆไปแล้วกันเันท่านผู้ส้ม ส่วนชุดไม้ไปทางที่เฮาจะไปนี่กิหนหอยเองกับบุเคยมาจากเถื่อสนันก็นไเดยบูหูว่าชุดไม้ที่เฮาจะไปน่จะไก่ไก่หลายเพียงไดแต่ว่ากิหนหอยมั่นใจว่าทุกคงเคียบกบนนกินนั้นเป็จันไหนแหละไปเพราะว่าการซับเปลี่ยนล่างนั่นก็คือเขาสูตัวเมืองไงกระตอมนี่บอนซับเปลี่ยนล่างอยู่ที่นคนนเนเปนจนนั่นเองแต่กิหนหอยพอเดาออกแล้วเี่เห็นรถพาราเซี่นี่ก็คือ ัรถทีจะได้ขอบเขตของโครงการของพนักงานข้าวเจ้าน่ะขาดว่าคุ่งชาวโบกลนับจากนี้ไป ต่ยุดๆนี้มีน้ำออกบอ่อไซย์เยี่เห็นป่าจเจ้าบางบนกินหน่อยเองก็ได้ตัดคลิปออกซึ่งว่าถ้าเอาตลอดได้นี่อูอ้แน่นอนกินหน่อยมั่นใจเลยว่าเกือบเขาซุโม,โมะคนะาานั้นเธมาโซ่เสนอตะขอด้วยนตัดบางส่วนบางไหนออกเพื่อว่าให้เวลายับโจเข้ามัเอง ยา,างทานผู้ส้มเมื่อยเบิงเดี๋ยวสีบุเบิงคลิปของกินหน่อยละ ตอนนี้กินหน่วยสักมันใจแต่เลยว,ว่าบอนโครงการซับเปียนอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละจากกาผู้สมเห็นรถหลายแล้วตอนนี้อีกอย่างอยู่จุดเมื่อกี้ก็เป็นจุดบอนมีนําเป็นขัวาขามแลก็มีห้อยต่อแสดงว่าตอนนี้เฮาก็กําลังจะหอดบอนซับเปียนดังไฟ เดี๋พ่อโหดยุดเขียนใลไรกินะหน่อยเองโกจั๊จุจ๊กคลิปนี่ไปก่อนพอใส่เวลาโดนนานแล้วเดี๋ยวฮาก็จะมาต่อกันอีกอยู่ทีอีพีสองจะมากินหน่อยสิพาท่านผู้มส้มขึ้นไปนเบิเ่งบอลซับเปลี่ยนร่างแบไฟนั่นเองเอย่าลืมติดตามทับสม้มเด้อท่านผพุ่มเอาละสำหรับคลิปนี้ขอบอกขอบใจไปหลายที่เสียสละเวลามีคาวทานไหนเมื่อเบิ่งคลิปของไปหน่อยก็คือคลิปตามร้อย เห็นทางรถไฟเล้าจีนอยู่ที่นครหลวงอีกันของอีพี่หนึ่งแต่พอก็จะมาขึ้นไปเทิ่ล่างรถไฟถ่ายคลิปง,งามเบิงความฝึก้าต่างๆให้ท่านผู้ชมนะครับผู้และก็ได้เห็นไปพร้อมๆก,กันกับกีนอ้อยจาท่านผู้ชมที่เขาเบิงไม่แต่หากมักหักซอบในคลิปของกีนอ้อยในการนํานเสนอหรือว่าอยากเป็นกําลังใจให้กีน้อยก็อย่าลืม กด subscribe หรือกด Like p เพจของกินหน่อยฮีเลเตอร์นะก็คือกินหน่อยรีว h a ชแนลเป็นเพจ a c e b o o k ของกินหน่อยเองเอาละทุกท่านมาหัวหน้าที่นี่กินหน่อยเองกับสิคอโจคลิปไว้ท่านี้แท้แล้วบันีต้ตอขอบใจหลายๆสำหรับเวลาอันมีข่าขงทานที่เบิง่งคลิปของกินหน่อยฮาก็จะเฮียนหูไปพร้พอมๆกัน เราก็จะมาเบรงโครงการคอสางไปพร้อมๆกันจุดได้ทีหาขาดตัวพวกพองคอโถดขออัยแ้หลายๆสำหรับคลิปนี้สบายดี